ครับผมโฟร์สเคตีอยู่นะครับวันนี้ผมก็มาเล่นกับหมดเลยไม่รู้ เล่นเล่นไปเถอะ นะครับ นี่ครับ โอเค อันดับแรกผมตัดไม้ก่อนแล้ว ก็นึกว่าอะไรนะครับโอเคตัดไม้ก่อนเลย ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันทำได้หรือเปล่า ตัด นี้
ขับรถ จน พี่กูจะมามาขึ้นรถมาเขาไอ้นายมาเข้าไปพอดี แต่ซน นี่เดี๋ยวสั่ง เออก็สั่งให้แต่ซนไปหาเขาที่บ้าน
โอเค
อืม เออ
ขอโทษทีนะครับเมื่อกี้นี้ผมกดกดเนี้ย โอเค
ใหญ่อะเออเลยวิ่งมา
ตัดไม้หมดแล้วใช่ไหม ใช่ไหมโอเคครับ
กลับก่อนมั้ย
ต่อไปก็ รอต้นอ่อนมัน ตรงนี้ผมก็มีต้นอ่อนนี่หว่า เออโอเค งั้นเดี๋ยวผมขอขุดหินแล้วก็เอามาขยายเกาะก่อนนะครับ พาร์ทแรกก็อืมก็
ให้นายไปซื้อ
ก็ ก็อย่างนี้ไปก่อนนะครับ
อะไร
มีแค่อันเดียว
นายอะ แกงก็แกงได้มั้งนาย นิ่มว่าละ
ต่อไปก็ เอ้ย โอ้เสียว ต่อไปก็ไม่ใช่ละไม่ใช่ ไม่ได้ที่จะเข้านี้นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ขาดอีกอันหนึ่งครับ โอเค ต่อไปก็ต้องทำแต่ ปุ๊บ โอเค เออใส่ผิดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาต้นอ่อนมาปลูก
เฮ้อดูมันยังค่ำเหรอ
อะไรดูอะไร
เล่นมันยังค่ำเหรอ
อืม
ฮะ หนังสือไม่อ่าน
โง่
เนี่ย
อืม
ไปไหนมา
ไม่ได้ไปไหนมา
อยู่บ้านทำอะไร
ก็ ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่
พี่แก้วชวนทำไมไม่ไปอะ
ไม่ไป
ทำไม
ก็ไม่อยาก
อืม
แล้วยายมาทำอะไรเนี่ย ฮะ
ก็รักหลานมาหาหลานไง หาไม่ได้ เหรอ
เปล่า
ฮะ มาหาหลานไม่ได้ คิดถึงหลานนะมา
เปล่า แค่ทำเฉยๆว่ามาทำอะไร
ก็รักหลานมาหาหลานไม่ได้เหรอ
เอ้ย
หรือไม่ให้มาหา ฮะ หรือว่าไม่ต้องหา
เอาละครับ ก็ขุดไปเรื่อยๆ ทำ pickaxe หินดีกว่าครับ ยา ทำ pickaxe หิน
นี่เขาเรียกคนบ้ารู้ไหมเนี่ย
ยังไง
พูดคนเดียว
มั่ว
อืม
ถ่ายคลิปอยู่
เขาเรียกคนบ้า พูดคนเดียว
เอาละครับ วางไม้เลย เอ้ย ไม่ใช่ วางหิน วางหิน วางเลยครับ ขยายที่ ขยายที่ ขยายที่แค่นี้ก็น่าจะพอนะ ขุดขุดขุดหินเร็ว ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ผมก็รอต้นไม้มันโต รู้สึกว่ามันจะโตช้า ว้าว พระเจ้าแล้วทำไมถึงมันไม่โต โอเค ตอนนี้ผมทำ ทำอะไรนะ ทำ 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 ถ่านได้แล้วครับ โอเค กดหินครับ กดหินเลย
โอ้ย กินแกงส้มไหมเนี่ย
ไม่กิน
ไม่กิน
อืม
ไม่กินก็ไม่แกง
นะครับ ผมทำการปลูกอะไรดีนะ
จุ๊บ
หญ้า ปลูกปลูก ปึ๊บปึ๊บ
มึงกินในเปล่าวะ
งง
อืม
โอเคครับ ปลูก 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 ปลูกแตงโม เอาไปกินครับ ผม ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะโต โตตอนไหน ครับ โอเคครับผมขอไป ทำซอสเลยครับ ปัก ปัก โอเค ก็ปัก สองอันเก็บไว้ครับ เป็นประโยชน์ ตึ๊บ
กี่โมงแล้ว
อัดตึ๊บ
ดูนี่สิ
ไม่รู้ เรามองแบบตัวเลขสิบ สิบเจ็ดไม่ดู ไม่ ไม่ได้
เข็มยาเข็ม เข็มสั้นก็สี่ห้าโมงสิเข็มยาวก็สี่เล็กยะเล็กสิบสองอะสิ
เอาละครับ ต่อ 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 แล้วผมจะขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆครับ
อืม
มา ฟาร์มหินเลย ผมก็ปลูกแตงโมไปนะครับ โอเค ขุด ได้มาแล้วครับสองอัน เก็บเก็บ แบบนี้นะ ผมกระตุก โอเค โอเค มาขุดกันต่อเลยครับ เออเออ เดี๋ยวตก นะครับ อืมแป๊บนึง ผมปลูกข้าวไว้ด้วย ปลูกข้าว ต่อไปก็ นี่ครับสองอย่างนี้ ไอปลูก นี่ แล้วจากนั้นก็ ฟักทอง โอเค ปลูก ปลูก ปลูกดิโอเค นะครับ มา ก็ ก็ฟาร์มหินกันต่อเลยครับ เดี๋ยวผมจะขยาย ไอ้นี่เรื่อยๆนะครับ ขยายเกาะ แต่ว่าอันนี้มันก็ไม่มีเททรายแล้ว อะไรนะ แต่ผมก็มีทรายอยู่หนึ่งอันนะครับ โอเค ผมห้ามตายครับ เอาง่ายๆคือผมห้ามตาย ได้หินมากี่อันละสิบเอ็ดอันละ หนึ่งสองสาม ขาดอีกแค่อันเดียว โอเคครับ ต่อไปก็ ครับนี่เหลือไม้ครบสี่อันก็น่าจะพอได้อยู่นะครับ วางไป
ไอ้แฮมโทรศัพท์ดังไง
วางไปครับ วางไป วางไป
ปฏิเสธมันก็ได้ ฝนตกบ้านน้ำท่วม หลังคารั่วซ่อมบ้าน
โอเค วางไปเลยครับ พื้นที่ก็ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้ผมต้องการหกอันครับ
จะต้องเอารถเข้ามาทำไมไม่เห็นบ้านแค่หรือไง
กด
โอ้
ย้ายย้ายก่อนเลย
อ่ะทำไมอ่ะ บ้านก็ต้องทำดิไม่ได้ซ่อมไปรถมาน่ะ
หนึ่ง สอง
ไปเลยไปเลยไม่มีกี่โมงกี่ยามแล้ว
สามโอเคครบ นี่ครบ กดได้หกอันได้ได้หกอัน โอเค โอ้มาอย่างรวดเร็วครับ กดได้อย่าง
นายพริกชี้ฟ้าอยู่ไหนวะ
อะไร
พริกชี้ฟ้าในตู้เย็นน่ะ
โอ้ อย่างเร็วเลยครับ
สามวันแล้ว
เงี้ยกดอย่างนี้จบปุ๊บ จบคลิปพอดีครับ แค่สิบสี่หรืออะไรไม่รู้ ให้ได้สามสิบสี่สิบ โอ้ยยี่สิบหกแล้ว งั้นก็ตอนนี้เลยกัน เอาละครับสำหรับตอนนี้ก็ ก็ สำหรับ part นี้ก็บ๊ายบายพอกันนี้แล้วกัน